ี่นิวยีปนมาดิโดเนี่ยไปเด่่เลคนทางลงเนียนน้ำเนาะอยู่คนเดียวข้าดาวคนเดียวกินคกกนีืเปป้ย่งวร์ส้นองพันเอ็ดล้างคโคเป็นานมาหลายปีแล้ว